เอาละครับ วันนี้นะครับก็มีอัปเดต patch เข้ามาใหม่นะครับ เป็นอัปเดตที่ สาม นะครับ ยาวเหยียดเป็นกิโลเมตรเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ เริ่มแรกเริ่มจากแน่นอนต้องมี map ใหม่มา map นั้นก็คือ Land of Ant ชื่อคุ้นๆ อ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ map นี้น่าจะเป็น map ของ Hunter x Hunter นะครับ ดูจากเอ่อ monster แล้ว น่าจะใช่นะครับ <laughs> ทุกคนแบบว่ามายืนแบบสุ่มตัวละครกันใหญ่เลยนะครับ อ่ะ ใช่จริงด้วยครับ มาจากเรื่อง Hunter x Hunter นะครับ ซึ่งผมก็ไปแอบสุ่มมาเรียบร้อยนะครับ ได้ครบทุกตัวแล้วนะฮะ อ่ะ เรามาดูตัวละครกันดีกว่านะทุกคน เริ่มจากการผมกดออกก่อน ผมจะใส่ทุกตัวเลยนะครับ ที่เป็นของแมปใหม่ ผมก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ทุกคนไม่เสียเวลา จัดไป ครบยังวะ อ่ะ ครบแล้วนะครับ นี่ฮะ เป็นหน้าตาของแก๊ง Hunter x Hunter นะครับ <laughs> เท่มากแต่ละตัว นี่คือตัว Mythical ของเรานะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวละครตัวไหนวะ คิรัวปะ ผมรู้สึกหน้าตามันเหมือนคิรัวมากเลย แต่มันเขียนว่า Speed Hunter อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ฮะสำหรับตัวละคร patch ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามจะสุ่มตัวละครอยู่นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมได้มา หนึ่ง สอง สาม ตัวแล้ว ก็เดี๋ยวจัดเลย สอง ดาวนี่ต้องมาแล้วนะฮะตัวนี้ แล้วก็มี quest ใหม่มานะครับ นี่ตรงนี้นะ มี quest หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มี quest ตรงไหนอันหนึ่งวะ <laughs> หาไม่เจอ เนี่ยแถวๆนี้แหละ เหมือนมีคนยืนบังอยู่นะครับ มี quest สองอันนะครับ ซ้ายขวาตรงนี้นะฮะ ซึ่ง quest แต่ละอันนะครับ quest แรกเลยก็คือมันจะให้เราหากล่องให้ครบสี่กล่องนะครับ ให้เราหากล่องทั้งหมดสี่กล่อง แต่คือผมอะพยายามหาจนทั่ว map เลยนะ เต็มที่ได้มาแค่สามกล่องนะครับ พยายามหาทั่วแล้วนะฮะ ปลาเราไปเริ่มที่กล่องแรกกันเลย กล่องแรกดูความ epic ของมันนะทุกคน นี่ มันอยู่บนนี้ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ นี่ครับ มันจะอยู่บนต้นไม้ที่สูงที่สุดใน map นี้นะครับ ก็คือต้นนี้ คุณผู้ชมดูนะ ถ้าเรามองจากไกลๆ ไม่มีทางเห็นแน่นอน แล้วคือมันเอาไปแอบไว้ตรงนี้เว้ย ใครแม่งจะไปหาเจอวะ นี่ครับ มันจะมีลานไม้ตรงนี้นะ นี่เลย แล้วมันจะมีกล่องตรงนี้นะครับ แต่เผอิญว่าผมเก็บไปแล้วเนาะ กล่องมันก็เลยหายไปนะฮะ ใครมันจะไปหาเจอ ขอบ่นอีกรอบนึง <laughs> ดู อยู่แม่งโคตรสูงเลย โอเคครับ ไปที่กล่องที่สองกันดีกว่า กล่องที่สองจะอยู่ริมแม่น้ำด้านขวานะครับ เราบินเลาะมาตรงนี้นะครับ นี่เลยจะเป็นอุโมงค์แรกนะครับ ให้เราบินเข้าไป มันจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะฮะ นี่แอบอยู่ในพงหญ้าตรงนี้เลย คือ อืม หมดคำซีว่าวกับที่เก็บของมันมากๆ นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ไป ไปกล่องที่สามกัน กล่องที่สามก็ไม่แพ้กันคุณผู้ชม ความ epic ในการซ่อนหาของเกมนี้คือ คนสร้างเกมนี่คือกะไม่ให้กูหาเลย <laughs> ว่างั้น กล่องที่สามก็คือตรงนี้ครับ มันจะอยู่หลังแท่นนี้นะ นี่แท่นหินใหญ่ๆตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแท่นดินที่สูงที่สุดของแมปนะฮะ นี่ก็คือแท่นดินนะ ให้เราบินไปด้านหลังของมัน แบบนี้ อื้อหือ เครื่องยนต์เจ็ตนี่คือพลังงานหมดใช่ไหมเนี่ย อืดเชียว นี่ครับ มันจะอยู่ตรงโขดหินตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะฮะ อยู่อันบนสุดเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งกล่องนะครับ รวมเป็นทั้งหมดสามกล่องแล้วนะ ทีนี้ผมติดปัญหากล่องสุดท้ายนี่แหละ ผมหาไม่เจอ คือผมพยายามเดินทั่วแมปมากๆ แล้วก็ตามท้องฟ้าตามแม่น้ำทุกอย่างอะ รังมงรังมดที่ผมเข้าไปหมดแล้วก็หาไม่เจอนะครับ ถ้าใครหาเจอนะฮะ ฝากคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับ ถัดไปนะครับ เป็น quest นี้นะฮะ นี่ quest นี้ก็ง่ายๆนะครับ ให้เราทำการฆ่ามอนตามที่มันกำหนดนะครับ quest นี้ไม่ยากเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลานะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาตั้งร้อยตัวเลย แล้วก็อีก quest หนึ่งก็คือห้าสิบตัว นี่นะครับคุณผู้ชม มันจะมีรูปเครื่องหมายรูปดาบขึ้นบนหัวนะครับ อันนี้ก็คือให้เราสังหารให้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์ quest ของ quest ลับอันที่สองนะครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ ไม่ยากเหมือนกับไอ้ quest กล่องหรอก <laughs> ยากเกินอันนั้น แล้วเราก็ warp มาเจอกันหน้าบอส The King The King ตัวนี้ก็คือบอสสุดท้ายของ map เราก็ step เดิม สุ่มไข่ไปด้วย แล้วก็ตีบอสไปด้วยนะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับ map Ant นะครับ หรือว่า map Hunter x Hunter เนาะ ทีนี้ต่อไปก็เป็น raid ใหม่นะครับ อ่ะ เรากลับไปที่ Champion City กัน อ่า มันจะมี raid ใหม่มานะครับ แน่นอนมี map ใหม่ก็ต้องมี raid ใหม่อยู่แล้ว ป่ะ ป่ะ ไปดู raid กัน แต่เดี๋ยวก่อน เขาบอกว่า raid ใหม่จะมาในสัปดาห์หน้านะครับ เพราะฉะนั้น map นี้ไม่มี raid ใหม่นะ แต่ว่ามีการแก้ไขหน้า interface นิดนึงนะครับ อ่า ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูก็ได้ อ่ะ ก็คือมันจะมี teleport ตอนด่านสุดท้ายเวลาเราฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครจำกันได้นะฮะ หรือว่าใครเคยลงจะรู้ดีว่า เวลากูเคลียร์บอสเสร็จแล้ว แม่งไม่มี warp ให้ ปลาปลาปลา บอสหลักใกล้ถึงแล้วครับ ไวมากๆ ที่เห็นตัวผมยังวิ่งไวๆพวกนี้คือมี buff assassin นะ ถ้าไม่มี buff assassin นี่คือวิ่งช้ามาก อึ๊บ อึ๊บ โอเค ลุยเลย จัดการเลย ตาเหี่ยวเหรอ ตาเหี่ยว อื้อแตก นี่ครับ มันจะมี warp teleport กลับไปที่ Champion City แล้วนะ แต่เดิมทีจะไม่มีนะครับผม อ่ะ ลอง warp กัน ฟึบ นี่หน้า interface ใหม่นะครับ ที่บอกไปตอนแรกมีรางวัลโชว์ด้วย ต่อไปนะครับเป็นอัปเดต Max Level นะครับ จากเดิมเวลร้อยหนึ่งก็จะกลายเป็นร้อยสิบนะครับ แล้วก็มีตัว quirk ใหม่เข้ามานะฮะ ไปไปดูกันดีกว่า quirk ใหม่ quirk ใหม่ อันเก่ายังสุ่มไม่ได้เลย ไปดูกัน อ่า เราใส่ตัวนี้ไปเลย อีตัว map ใหม่ อู้ หินไม่พอ อันนี้มีหกสิบห้าก้อน เอายังไงดี ไหนดู skill ใหม่ เอ่อ โอกาสได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม แม่งยากเท่า Black Hole เลย อุ้ย อยากได้ เอายังไงดีวะคุณผู้ชม แต่ผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม นี่ ผมไปแอบสุ่มมาแล้วผมได้ Black Hole ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะ ผมมารีวิวแล้วกันนะ คลิปนี้ติดไว้ก่อนนะครับ เหมือนระบบมันมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ว่าเอ้ย ถ้าเราสุ่มไม่ได้ตัวที่เราเลือกนะฮะ ไอ้ skill ข้างหลังเราจะไม่เปลี่ยนไปเว้ย เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตหยุดก่อนนะครับ ขอดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ ใช่จริงด้วยนะครับ มีการระบบล็อกจริงด้วยนะฮะ ล็อก skill quirk เดิมนะครับ ถ้าเราไม่ได้อันใหม่นะฮะ อันเดิมก็ยังคงอยู่นะครับ โอ้ ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มแล้วกันนะ เสียเวลาเหลือเกิน ต่อไปนะครับ เป็นอัปเดตร้านค้านะครับ นี่เลย มีระบบสุ่ม quirk แบบ สาม อันพร้อมกัน <laughs> สุ่ม สาม อันนี่คือ burn material ได้เยอะมาก ใช้เพชรอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ต่อไปเป็นระบบ rate ใหม่นะครับ อันนี้ก็อธิบายไปแล้วเนาะ เป็นหน้า ยู ไอ ตอนจบเกมนะครับ แล้วก็มีอัปเดตระบบ PlayStation กับตัว Xbox เข้ามานะครับ แล้วก็มีเกม Improvement นะครับ ก็คือแสดงหน้า Quirk นะครับ ที่หน้าตัวละครเลย แบบนี้นะครับ นี่มันจะมีไอคอนขึ้นมาแบบนี้ ประมาณนี้ก็ดูเก๋ดีนะ แต่ก็ อืม ได้ความสวยงามแล้วกัน <laughs> นะครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะครบถ้วนนะ ที่เหลือก็เป็น Leaderboard นะครับ แล้วก็มีอัปเดต balance เกมนะฮะ ให้เกมมันสมดุลมากยิ่งขึ้น มีแก้ bug นู่นนี่นั่นนะครับ ปรับอัตราการ drop material ของบอสนะครับ เหรียญโทเค็นนะฮะ มีโอกาส drop จากการจับสปิริต แล้วก็มี cosmic ใหม่ มีโอกาส drop เพิ่มขึ้น สอง เท่า ระบบ scrap อุปกรณ์นะฮะ จากเดิมได้ หนึ่ง เท่าก็จะกลายเป็น สอง เท่านะครับ เออ ก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะ ประมาณนี้ น่าจะครบถ้วนจบทุกกระบวนท่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปหน้าอย่าลืมเรามีนัดกันรีวิว skill Black Hole นะครับ แล้วก็เราไปปั้นตัวละครกันดีกว่านะ ตอนนี้ผมดอง ดองของไว้เยอะมาก ดูจากอันนี้ก็รู้ อ่า ดูจากอันนี้ นี่นี่นี่ร้อยสี่สิบอัน แล้วก็แบบ โอ้ย ของเต็มไปหมดเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ